สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือเทปนี้ครับผม exclusive สุดๆผมเชิญอาจารย์เลีย นะครับผม
ครับผม
คือ อาจารย์ครับอันนั้นอาจารย์เบียร์
ครับ ครับ
อันนี้อาจารย์เลีย
อุ้ย เรียอะไรครับ
แล้วแต่อาจารย์นะครับอาจารย์จะเลียอะไร
สาระแนเดี๋ยวก็ฟาดด้วยกระโถนแล้วนะ
นั่นไงจะเล่นกูซะแล้วครับอาจารย์
ครับ
ดังใหญ่เลยนะช่วงเนี้ย
ครับผม
อาจารย์ใช้อะไรในการออกไปออกรายการนู่นนี่นั่นใช้หัวคิดหรือหัวแม่เท้าไปออกรายการครับ
น่าจะใช้หัวแม่เท้าแล้วทุย
ถามคำถามอย่างนี้ไหนๆก็อาจารย์ไอ้นี่ละ ผมอยากรู้ feel ของอาจารย์ครับอย่างนี้เลยครับผมว่าอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
วงการปลาคาร์ฟ ทำยังไงให้มันเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปสำหรับวงการปลาคาร์ฟ อาจารย์มีคำตอบดีๆให้ผมหน่อยไหมครับ
วงการปลาคาร์ฟ
ครับผม
ต้องตื่นรู้หรือเปล่า
กลัวต้องตื่นก่อนนะครับผมไม่ใช่ใครครับมึงเนี่ยนะครับอาจารย์ตื่นก่อนครับอาจารย์ตื่นก่อน
นะฮะ อาจารย์ก็แบบนี้แหละครับก็เติมน้อยไปหน่อยเติมน้อยไปหน่อยเติมน้อยไปหน่อย
อาจารย์ขอครับอาจารย์เอาตอบสิครับถามแล้วก็ตอบครับผม
ของครับ ครับ อะไรนะลืมแล้ว
กูว่าอาจารย์ไม่ดีแล้วครับตอนนี้อาจารย์ครับวงการปลาคาร์ฟจะทำยังไงให้มันเจริญรุ่งเรืองครับอาจารย์
เจริญรุ่งเรืองใช่ไหม
ครับผมต้องไปบูชาเลยไหม
ไม่ต้องบูชา
แล้วทำไงอ่ะ
ถ้าบูชาก็เป็นทุกข์
อ้าว แล้วไง
ทำให้เจริญรุ่งเรืองใช่ไหม
ครับผม
ก็ไปช่วยกันซื้อ
ครับ
ก็อย่าไปตัดราคากัน
ครับผม
ก็ช่วยกันดูแลวงการปลาคาร์ฟให้ดี
ครับผม
อย่าไปตัดราคากันบางคนก็ตัดราคากันแล้วก็หมดบ่นวุ่นวายไปหมด
ครับผม
มันเป็นทุกข์ไหมล่ะ
ทุกข์ครับ
แล้วทุกข์ไหม
ตัวกูจะทุกข์ตอนนี้แหละครับอาจารย์
ก็นั่นแหละก็ช่วยกันซื้อ
อ๋อ
ช่วยกันดูแล
ครับ
สังคมแบ่งปันกันไม่ว่าจะเป็นสื่อ
ครับผม ครับ
ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในวงการปลาคาร์ฟก็ดี
ครับ ครับ
community ต่างๆช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ครับ ครับผม
ทำบุญซึ่งกันและกันอันนี้เขาเรียกว่าทำบุญซึ่งกันและกัน
ทำบุญได้หน้า
ทำบุญได้หน้า
ทำหน้าได้อะไร
ได้หน้าอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่มึงเลย
แล้วแต่ไป ว้าว
ก็ช่วยเหลือกันแค่นั้นเอง
ครับอาจารย์
ไม่ใช่แบบว่าตรงนั้นตรงนี้แล้วก็แบบว่าโอ๊ยจะแบบไปจิ้มหลังกันตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้มันไม่ใช่เลย
ครับผม อ๋อก็คือให้ช่วยกันทำมาหากิน
ช่วยกันทำมาหากิน
นะครับช่วยกันขายจะได้เจริญรุ่งเรือง
ช่วยกันขายสำคัญอย่าขายตัดราคากัน มีงานอีเวนต์อะไรก็ไปออกก็ไปช่วยกัน
ครับผม
สร้างสังคมที่ดีต่อกัน
โอ้โหอาจารย์ พูดอย่างนี้อาจารย์ระวังเสียงลูกกระสุนนะครับ ลูกกระสุนที่เขาไว้ยิงหนังกระติกยิงนกอะครับผมระวัง
ไม่เป็นไรก็ยอมตาแตกกันไป
ระวังหัวแตกนะครับ
ไม่เป็นไร
เพราะตอนนี้อาจารย์ก็ผมก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับผม
สาระแนเดี๋ยวก็ฟาดเดี๋ยวก็โถนเลยเนี่ย
นั่นไงครับกวนตีนกูได้ไหมครับอาจารย์ มาคำถามที่สองครับอาจารย์คำถามต่อไปครับอาจารย์
ครับ
ปลาป่วยทำยังไงครับ
ปลาป่วยพาไปหาหมอครับ
ครับ
หรือจะดูมันนอนตายในบ่อ
แล้วถ้า อ้าวจานทำไมจานกวนตีนอย่างเงี้ย
อ้าวก็พูดเรื่องจริง
จานจะเดี๋ยวจานได้หงายลงบ่อจานพูดดีๆครับ
เอ้ยใจเย็นก็พูดจริงๆ
แล้วยังไง ปลาป่วย
ปลาป่วยหาหมอ
ครับ
คุณป่วยคุณหาหมอไหม
ผมก็นอนอยู่บ้าน
นอนอยู่บ้านก็ตายอยู่บ้านนั่นแหละ
จานเดี๋ยวจานเดี๋ยวได้ลงบ่อจริงๆ
เอ้าเรื่องจริงไหมผมพูดเรื่องจริงไหมล่ะ
เอาพูดดีๆเลยครับปลาป่วยแล้วทำยังไง
เอ้า ปลาป่วยพาไปหาหมอก่อน
แล้วไงต่อ
เอ้าก็ดูว่าชีพจรมันเป็นยังไง
แล้วถ้าจับชีพจรติ๊บอ้าวไม่มีชีพจรจานตายแล้วเนี่ย
ยังอยู่
เอายังอยู่แล้วไม่มีชีพจร
ไม่มีชีพจรเพราะว่าเราจิตมันสัมผัสได้
โอ้โหขั้นสูง
เราอยู่ขั้นสูงแล้ว
ปลาป่วย
ชั้นไหนขั้นสูง
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ที่คุยกับกูไม่ได้มีอย่างนี้นี่หว่าอาจารย์
อ๋อโอเคครับ
<laughs> อ่ะ ปลาป่วยพาไปหาหมอ หมออะไรครับ
หมอนวดหรือเปล่าครับ
หมอนวดอาจารย์ไปบ่อยนี่
ไม่ได้ไป
อาจารย์ไปบ่อยอาจารย์ของขาดช่วงนี้อาจารย์ขอ่งขาดจำได้
ไม อาจารย์รักษาศีลอาจารย์ไม่ได้ไปหมอนวดเลย ลิ้นพันกันแล้ว
เบอร์ตอง เบอร์ตองท้องลายอาจารย์ชอบ
ไม่รู้ อะไรคือเบอร์ตอง
อันแน่อย่าบอกว่าไม่รู้
ไม่รู้
ขอให้บ้านมึงไฟไหม้ไอ้บอกขอให้จานไฟไหม้
แล้วบอกเคารพกัน
กู
ก็ปลาป่วยพาไปหาหมอ
แล้วไง
พาไปหาหมอเสร็จก็หาหมอปลาไง
ครับ
ไม่ใช่หมอปลานี่นะจะเล่นแล้วจะเล่นใช่ไหม
หมอปลามึง
พาไปหาหมอ
อ่ะแล้วไงต่อครับ
ก็คือหมอที่ดูแลรักษาเรื่องปลาเนี่ยแหละก็ให้ยามันให้อะไรมัน
ครับ แล้วถ้าปลาพาปลาไปหาหมอไม่ได้อ่ะ
พาปลาหาหมอไม่ได้ก็พาหมอมาหาปลาสิ
เอาแล้ว
ก็แก้ด้วยต้นเหตุไม่ได้ก็แก้ปลายเนี่ยเราชอบแก้ปลายเหตุ
ตายแล้ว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 
แน่ถูกไหมอ่ะ
เนี่ย อ่ะ
เราชอบแก้ที่ปลายเหตุ
แล้วยังไง
เราไม่ได้ดูต้นเหตุปลามันป่วยปลามันป่วยจะบอกแล้วไงจะให้ตายอยู่ในบ่อหรือไงก็พาไปหาหมอ
ก็พาไปไม่ได้
พาไปไม่ได้ก็พาหมอมาก็จบ
เอาแล้วถ้าพามันไปไม่ได้ถ้าพามาไม่ได้ทำไงอ่ะ
ก็ปล่อยให้มันตายไปเลยถ้าอย่างนั้นแหละแก้ปัญหาไม่ได้ก็ ถ้ามันเป็นทุกข์ก็ปล่อยให้ตายไป
กูว่ากูคงคุยกับอาจารย์ไม่ได้แน่ๆเลย
เอ้า
อาจารย์ไปคำถามต่อไปกูชักเริ่มมีอารมณ์กับอาจารย์แล้ว
ไปพูดเรื่องจริงก็ไม่ชอบ นะปลามาด่าอาจารย์อีก
เฮ้ยเงียบๆคุยกันเฮียอะไรนักหนาวะ เสียงโคตรดัง
คำถามต่อไปครับอาจารย์ ผัดกะเพราไม่ใส่กะเพราได้ไหม
ก็แล้วแต่คนชอบนะ
ก็จะเอาผัดกะเพราแต่ไม่ใส่กะเพราอ่ะ
มันก็ใส่กะเพราได้บางคนก็ใส่ถั่วใส่อะไรไป
ก็ไม่ใส่ก็อยากกินผัดกะเพราสั่งผัดกะเพราแต่ไม่ใส่กับใบกะเพราได้ปะล่ะ
มันก็เป็นกะเพราไหมล่ะ
ก็อยากกินผัดกะเพราอาจารย์
ทางโลกเขาบอกว่าใส่ไปใบกะเพราเนี่ยก็คือผัดกะเพรา
แล้วไง
ถ้าถามว่าพอใจไหมถ้าใส่ถั่วฝักยาว
ก็ไม่พอใจ
ก็ไม่พอใจไม่พอใจไงเป็นทุกข์ก็บอกแม่ค้าเอาผัดกะเพราใส่ใบกะเพราอย่างเดียว
ก็ไม่อยากกินไม่อยากกิน
ข้าวไม่ต้องใส่เลยถ้าอย่างนั้นจะกินผัดกะเพรา
อ๋อ
แค่นั้นเอง
เออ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 
ถ้ามันเป็นทุกข์ผัดกะเพราก็คือผัดกะเพรา
เออ
ไม่ได้ผัดข้าวใส่กะเพรา
เออ
แค่นั้น
เออไอ้เหี้ยกูงง
จะทุกข์ทำไม
เว้ยเฮ้ย กูก็คุยกับอาจารย์อีกคงไม่ได้อะไรแน่ๆเลย
ก็ทางโลกเขาไม่ให้เป็นทุกข์ ก็บอกอะไรเมื่อกี้
ค่อยเป็นสุข เออ
ผัดกะเพรา
เออ
ไม่ใส่กะเพราได้ไหม
ก็ไม่ใส่ได้ไหมล่ะ
อ่ะไม่ได้จะเป็นกับกะเพราได้ไง
ก็ไม่ใส่ก็ไม่อยากกินแต่อยากกินผัดกะเพราแต่ไม่อยากใส่ใบกะเพราได้ปะล่ะ
ก็ไม่ต้องกินก็ไม่ได้
กูจะได้อ่ะอาจารย์
โอ้ขึ้นกับกูอีกแล้วอย่าเรียกอาจารย์เลยอย่างนั้น
อาจารย์ไม่เข้าใจกูนี่หว่าอาจารย์
ก็ผัดกะเพรา
โอ้ ข้อต่อไปอาจารย์ ส่วนตัวเลยส่วนตัวระหว่างผมกับอาจารย์เลย
เอาไหมล่ะ
จะได้ก็ได้นะพร้อมตกบ่อ
ก็บอกส่วนตัว
เฮ้ย
อาจารย์ล้อเล่น
คำถามนี้
ครับ
ลองสุดท้ายอาจารย์ ทำไมอาจารย์ไม่มีเมีย
สาระแนอีกแล้วเดี๋ยวก็ฟาดเดี๋ยวก็โถนไหม
อ้าวเก่งกว่ากูอีกแล้วอาจารย์
สาระแนเรื่องคนอื่นน่ะ
ก็กูอยากรู้อาจารย์ไม่มีเมีย
แล้วไม่ถามตัวเองทำไมมีถึงตรงทุกวันนี้ถึงมีเมีย
มันก็เรื่องของกูอาจารย์เดี๋ยวก็
อ่ะแล้วทุกข์ไหมน่าจะเล่นกันแล้วจะเล่นกันแล้ว
ฟาดแม่งดูกระป๋องเลย อันนั้นก็กระโถนอันนี้กระป๋องเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยว
มันก็เรื่องของอาจารย์ ไม่ต้องสาระแน
ก็อยากรู้
ไม่ต้องสาระแนเรื่องชาวบ้านเขาเอาเรื่องตัวเองให้รอดก่อน
มึงจะได้ไม่ต้องไอ้อาจารย์จะได้ไม่ต้องมีปัญหากับ พอเราจะไปไหนมาไหนไม่ของขาดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้มีปัญหากับใครอาจารย์ก็ถือศีลแบบนี้อาจารย์ไม่ได้ยุ่งกับผู้หญิงแล้วทุกวันนี้
มึงยุ่งกับผู้ชายอาจารย์มึงยุ่งกับผู้ชายอย่างเดียว
บ้าไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋ออาจารย์ไม่ยุ่งกับผู้หญิง แล้วไม่ยุ่งกับใครยุ่งกับตัวเอง
ก็แค่อย่าสาระแนเรื่องชาวบ้านเขาเอาเรื่องตัวเองให้ได้ก่อน
อ๋อครับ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 
เนี่ยแล้วพอเดี๋ยวก็เป็นทุกข์ว่าโอ๊ยเอาปลาเข้าบ้านไม่ได้เอานู่นเขานี่ไม่ได้ก็เพราะว่ามีเมียอ้าวมีเมียเป็นทุกข์ไหม
ตอบไม่ได้ครับอาจารย์
อ๋อตอบไม่ได้เห็นไหมก็ตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้ครับอาจารย์ผมจะตอบได้ไง
เนี่ยพออาจารย์ถามก็หาว่าอาจารย์สาระแน
อุ้ยเอาอาจารย์อย่ายุ่งเลยเดี๋ยว กระป๋องตีปากเลย
ไปคำถามต่อไปเลย
อ่ะ คำถามสุดท้ายอาจารย์สำหรับท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เขาอยากรู้จริงๆว่า ผมว่าจริงๆอ่ะหลายๆคนเนี่ยอยากรู้เลยคำถามสุดท้ายแล้วนะอาจารย์อาจารย์ตอบดีๆนะถ้าอาจารย์ตอบไม่ดีอาจารย์ตกบ่อนะ
ว่าอาจารย์ว่าตอบดีทุกคำถามเลยนะที่ถามมา
เฮ้ยอาจารย์จะเอาเงี้ยเอาเป็นจริงเป็นจังละ
อ่ะมา
คำถามสุดท้ายเป็นจริงเป็นจังทำยังไง ให้ซื้อปลาเข้าบ้านโดย เมียไม่ด่า
เมียไม่ด่า
ทำยังไงแล้วเมียไม่รู้ด้วยว่าซื้อปลาเข้าบ้าน
อาจารย์ก็ต้องบอกว่าต้องถามกลับนะ รักเมียมึงไหม
ก็รักนะรักมากรักยิ่งกว่าสิ่งใดรักยิ่งชีพเลย
รักยิ่งมากจริงๆโอ้โห อันนี้เพราะ Content หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับผมรักจ๋ริงๆโหจานโอ้โห
อ อรักจริงๆอ๋อ อาจารย์ก็นึกว่าคอนเทนต์
ดูเดี๋ยว เมียดูก็ยุ่งเลย
ก็เห็นหลายคนทำคอนเทนต์รักเมียรักเมีย
ผมรักจากใจจริงนี
อ๋อรักไม่หวังผลอะไรเลยนะ
่ ไม่ได้หวังผลนะครับ
หวังปลาเข้าบ้านไหม
ไม่ได้หวังเลยครับ
แน่ใจ
หวังให้เขาไม่ด่าผมเยอะ
นะไม่ตอบอาจารย์เลยแน่ใจ
เอ้ยไม่เกี่ยวจานอย่าเปลี่ยนประเด็นจานอย่าเปลี่ยนประเด็นเอาอย่างนี้เอาประเด็นนี้ก่อนผมถามจานตอบทำยังไงให้ซื้อปลาแล้วเมียไม่ด่าแล้วเมียไม่รู้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอเค
อาจารย์ตอบดีๆนะ ผู้ชมหลายคนเขารอดูอาจารย์อยู่นะ
เมียดูอยู่ไหม
กูก็ไม่รู้ครับอาจารย์
<laughs> อาจารย์ก็หนักใจตรงนี้แหละ ถ้าถามว่าจะทำยังไงใช่ไหม
อาจารย์คิดดีๆนะครับถ้าอาจารย์ตอบไม่ดีอาจารย์เข้าบ้านไม่ได้เหมือนกันนะครับ
อาจารย์ก็ว่าเข้าทางธรรมดีกว่านะ
ครับผมยังไงครับผม
เราก็อยู่ทางสายกลางเรามีหน้าที่เข้าใจเมีย
ครับ
เมียเป็นดั่งที่รักสุดดวงใจ
โอ้
ถูกไหมครับ
ครับผมใช่ครับดี
อาจารย์ว่าเมียเป็นดั่งสุดที่รักสุดดวงใจเมียอยากได้อะไรก็ต้องตามใจ
ครับผม
เราก็ต้องเป็นผัวสุดที่รัก
ครับ
ทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีของเมีย
ครับผม
แค่นั้นเอง
ครับ
วันหนึ่งที่เมียเห็นไม่รู้จะ1 ปี2 ปี3 ปีหรือ10 ปีจนชาติหน้า
อุ้ย กูว่าชาติหน้าแหละครับ
เดี๋ยวเมียอนุญาตเอง
โอ้โหไม่เป็นไร
ทำตัวให้น่ารัก
ครับผม เช่นไม่ไปนวดแบบอาจารย์
อาจารย์ไม่เคยนวด
เฮ้ยอาจารย์มาเบิกตังค์ผมบ่อยๆไป ภูผาบ่อยๆนะ
ก็ไปกับอาจารย์แหละ
เฮ้ยอาจารย์อย่าพาซวยดิเดี๋ยวเขาออกกล้องเดี๋ยวอาจารย์ก็ซวย
ล้อเล่น
ผมมีเมียอาจารย์ไม่มีเมียอาจารย์เลยรอดไง่
ล้อเล่นเนี่ย ไม ก็อย่างที่บอกเลย ก็ทำให้เมียรักเมียหลงซะ
ครับผม
โดยการเป็นผัวที่ดี
คือ อ๋อนึกว่าจะบอกว่าทำให้เมียรักเมียหลงคือ
ตื่นเช้ามากราบตีนก่อนเลยกราบเท้าเมียก่อน
ครับ แล้วไงต่อครับอาจารย์
กราบเท้าเมียเสร็จ
ครับ
ก็ดูแลปฏิบัติเมียให้ดียุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม
โอ้โห
อุ้มอาบน้ำได้เลยก็ดี
เมียไม่ได้เป็นง่อยครับอาจารย์
อ๋อเมียไม่ได้เป็นง่อยอ๋อก็ดูแลให้ดี
อ๋อครับครับครับ
รักเขามากไหม
รักมากครับ
รักมากคุณก็ต้องตอบแทนเขาให้มาก
ครับ
กราบตีนเขาทุกวันครับ
อุ้ย
อาจารย์บอกว่ากราบตีนเมียทุกวันเมียเป็นสิ่งที่บูชาที่สูงสุดทำให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรือง
ครับผม ครับ แล้ว
กราบเมียบูชาเมียคือสุดยอดของผู้ชาย
โอ้โหอาจารย์ตอนอาจารย์มีเมียอาจารย์ทำอย่างนั้นปะ อย่าพึ่งดิ
ก็
มึงตอบกูก่อนดิอาจารย์
อาจารย์อยู่ทางธรรมแล้วอาจารย์ไม่ได้คิดเรื่องนั้นแล้วอาจารย์ก็สอนทางธรรมว่า
อ๋อโอเค ผม
มีเมียกราบเมียบูชาเมียรักเมียให้มากที่สุด
ครับผม ครับ โอ้โหถึงจะซื้ออย่างเงี้ยถึงจะซื้อปลาเข้าบ้านมาโดยที่เมียก็ไม่ด่า
ไม่ด่า
แล้วเมียก็ไม่ว่าด้วยจะซื้อเท่าไหร่เลยเพราะ
ไม่ว่าทำตัวให้น่ารักไม่ใช่ทำตัวไม่น่ารัก
ครับ
แอบไปซื้อปลามาแล้วโดนเมียด่าก็ไม่ใช่
เอออาจารย์มึงเหมือนอาจารย์มึงด่ากูนะเนี่ยอาจารย์
ไม่ใช่อันนี้อาจารย์พูดรวมๆก็ไปเห็นคนข้างนอกมาก็มีคนในวงการปลาคาร์ฟเนี่ยแหละมาถามคำถามนี้เหมือนกัน
อ๋อ ครับผม ครับ
ถามแล้วเป็นทุกข์ไหม
ก็ตอนเนี้ยแม่
เวลาเอาปลาเข้าบ้านไม่ได้ ไปดูที่ฟาร์มมา บอกอาจารย์คนนั้นถามอาจารย์นะ
ครับ ครับผม
ถามอาจารย์ว่าอยากได้
ครับผม
เมียไม่อนุญาต
ครับครับ
ทุกข์ไหม
ถูกครับ
ทุกข์แล้วอาจจะปลาไปประกวดด้วย
ครับผม
แล้วจะซื้อเองด้วย
ครับ
ไม่ได้ซื้อให้ลูกค้า
ครับผม
เมียไม่อนุญาต
โอ้โห
ทุกข์ไหม
ทำไมเหมือนกูวะ
ทุกข์ไหม
จานนี่ไม่ใช่ผมใช่ป่ะอ๋อครับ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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ยกตัวอย่างเป็นนายเอแล้วกัน
ครับผม
นายกนายขออะไรว่าไป
กูทั้ง A ทั้ง A ทั้งก่เลยครับ
ไม ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ผมใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณแน่นอนก็อย่างที่บอกเป็นทุกข์ไหม
ครับครับ ถูกครับ
พอเป็นทุกข์เราก็ไปดูที่ต้นเหตุทำไมเราถึงเป็นทุกข์
ครับผม
ก็เพราะเราไม่บูชาเมีย
อ๋อ
เราไปทำแข็งข้อกับเมีย
ครับ
เรา ไม่รักษากฎของเมีย
อืม
รักษาศีลว่าแย่ว่าเยอะแล้วใช่ไหม
อืม
รักษากฎกับเมียนี่สำคัญกว่า
โอ้
อยากได้อะไรแค่รักษากฎกับเมีย
ย เมียครับขอซื้อปลาหน่อยครับคุณต้องทำอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ อืม
ยังไงอาจารย์ก็เข้าบ้านได้เนาะ
งั้นผมถาม อาจารย์มึงดูนะอาจารย์ถ้ามึงจะเข้าบ้านไม่ได้ก็เพราะคลิปนี้แหละ
อาจารย์เข้าบ้านได้เนาะ
อ่ะ
ครับ
สุดท้ายผมถามอีกทีหนึ่งอาจารย์เมื่อกี้ผมถามเลยทางสายกลาง
ครับ
แล้วมาเมื่อกี้ถนนแม่งมี2เลนอ่ะ ก็มีซ้ายกับขวาแม่งไม่มีทางกลางอ่ะแล้วยังไงอ่ะ
อาจารย์ก็อยู่แค่ตรงกลางครับ
อ้าวอยู่ตรงกลางเดี๋ยวเขาก็สอยมึงไปแดกกลางถนนนะครับอาจารย์
เกาะกลางถนน
ออกเกาะกลางถนน
แล้วก็หาคนพามาข้ามถนนอีกทีหนึ่ง
อย่านะครับคดีมึงคดีอาจารย์ข้ามถนนยังมีอยู่นะครับ
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวคนเขาจะรู้นะครับ
อันนั้นเป็นอดีต
อดีต
มันเป็นที่มาของอดีต
นี่โคตรแมนเลยครับ
เป็นอดีต
อดีต
แต่ตอนนี้เราละได้แล้วเรามานั่งคิดว่าเอ้ยเราไม่ควร
เราไม่ควรเราควรขึ้นสะพานลอยไป
เราควรขึ้นสะพานตอนนั้นไม่มีสะพานลอยด้วย
อ๋อครับ
ถ้าอาจารย์ระลึกถึงตอนนั้น
ก็จะนั่งวินมอเตอร์ไซค์
ไม่มีสะพานลอย
อาจารย์จะนั่งวินมอเตอร์ไซค์จากฝั่งนี้
พอมันไม่มีสะพานลอยอาจารย์เดินข้าง
ครับ
ผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับผมอาจารย์มีผู้หญิงพูดเลยครับ
ไม่ใช่ก็ข้ามมากับเขา
ครับผมอาจารย์โชว์แมนยังไงครับ
อาจารย์ก็ไปเดินอ้อมเขาเลยไม่ได้บังเขา
ให้เขา ให้เขาให้
จากต้องอยู่ทางซ้ายใช่ไหม
ครับผม
อาจารย์ย้ายมาขวา
โอ้โหโคตรแมนเลยครับอาจารย์
ตอนนั้นคิดไว้ได้แต่ถ้าตอนนี้บรรลุแล้วละแล้วก็คิดแล้วว่าไม่ควรทำ
ครับ คิดได้แล้ว ใช่บรรลุแล้ว เราควรน่าจะตามหลังเขาไป
เราควรน่าจะอยู่ข้างๆเขา
อยู่ข้างๆขาวฝั่งขวาเหมือนเดิมให้เขาเดินนำไปเหมือนเดิมให้เขาเป็นช้างเท้าหน้าเหมือนเดิมถูกไหมครับ
ครับผม
มึงนี่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับอาจารย์
อ๋อครับ
<laughs> สุดท้ายอาจารย์ ฝากหน่อย
ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็อย่างคำถามที่ถามมานะครับ
ครับผม ครับ
ก็ ถ้ามันทุกข์ ดูที่ต้นเหตุว่าทำไมมันทุกข์
ครับ
ก็อย่างง่ายๆซื้อปลาแล้วเมียไม่อนุญาตเป็นทุกข์ก็ดูต้นเหตุว่าอ๋อก็มึงแข็งข้อกับเมีย
ครับ ครับผม
ผัดกะเพราไม่ใส่ใบกะเพรามึงก็ผัดแต่กะเพราอย่างเดียว
อืม
ไม่ต้องใส่ข้าวไม่ต้องใส่หมูไม่ต้องใส่หาอะไรเลย
เออ
ไม่ต้องสาระแนกับเขาก็บอกแม่ค้าไปเลยผัดตามเนี้ยไม่ต้องสาระแนนะ
เออ
ก็บอกเขาไปอย่างนั้น
ครับ
วงการปลาคาร์ฟเป็นยังไงก็ช่วยกันดูแล
ครับผม
ช่วยกันซื้อเวลามีงานประกวดเนี่ยช่วยกันแบบช่วยกันเป็น
ครับ
community เป็นกลุ่มเป็นก้อน
ครับผม
ดูแลเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
ครับ
ไม่ต้องแบ่งเป็นกลุ่ม
ครับผม
พอแบ่งเป็นกลุ่มแล้วเป็นไง
เป็นไงครับ
ก็เป็นกลุ่มไง
อ๋อก็แบ่งก็เป็นกลุ่มแล้วมึงจะพูดทำไมวะอาจารย์
ก็นั่นแหละก็แค่ ดูแลทนุถนอมกันให้ดีครับในวงการเนาะมันก็มีแค่นี้เอง
ครับผม
ขายกันน่ะก็รู้อยู่ทำธุรกิจ ก็ไม่ต้องขายตัดราคากัน
ครับผม
ไม่รู้อาจารย์พูดอย่างนี้อาจารย์จะโดนตีนไหม
อาจารย์คงไม่โดนตีนตอนนั้นแหละครับอาจารย์จะโดนตีนตอนนี้แหละครับผม
แต่มันก็คือเรื่องจริง
ครับผม
มันคือสัจธรรม
ครับ
มันคือ market value
โอ้โหอาจารย์
มูลค่าทางการตลาด
หน้าตาอาจารย์ไม่ควรพูดภาษาอังกฤษได้นะครับผม
อาจารย์ก็มีบ้าง นะ
นะ
ก็ต้องดูตามอย่างนี้
ครับ
ก็ไม่มีอะไรมาก
ครับผม
ก็ถ้ามันเป็นทุกข์ก็ดูที่ต้นเหตุของความทุกข์
ครับ
แต่ถ้ามันมีความสุขก็จงอยู่กับความสุขให้นานๆ
ครับผม
อย่างเช่นวันนี้เราเลี้ยงปลาคาร์ฟ
ครับผม
เรามีความสุขตื่นมาตอนเช้าได้เห็นมันแหวกว่ายว่ายน้ำ
ครับ
หางผิวปิวสวัย เรามีความสุขเราอิ่มเอมแค่นั้นก็เป็นความสุขใจของเราแล้ว
ครับ ครับ โอ้โหอาจารย์พูดจะน้ำตาจะไหลเลย
นั่นแหละ
แล้วไงต่ออาจารย์
ก็มึงก็ไปเคลียร์เมียมึงเรื่องเอาปลาเข้าแค่นั้นขอบคุณครับ
แม่งสุดท้ายก็โยนขี้มาให้กูนะอาจารย์ และเดี๋ยวจะเทปออกไปกูเข้าบ้านไม่ได้จารย์มึงจะโดนคนแรกเลย
อาจารย์ขออนุญาตเข้าเหมือนเดิมครับ
<laughs> สำหรับคนที่ อยากจะหาปลาเข้าบ้านกรุณาดูแลผบ.ท่านให้เรียบร้อยก่อนทำอย่างจารย์บอกครับอย่าทำอย่างที่ผมเป็น
Happy wife, happy life.
ก็ส่วนตัวนะครับ FC อาจารย์เบียร์นะเคารพอาจารย์เบียร์ก็หนุกหนานๆกันนะครับ
ครับ หยอกครับหยอกเล่นอันนั้นอาจารย์เบียร์อันนี้อาจารย์เลียขยันเลียครับไม่ขยันทำเหี้ยอะไรเลยครับ
แต่ละชื่อดูมันตั้งให้ผม <laughs> ก็ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ก็ช่อง kokoi service ของเราเนาะ
ครับ
ก็ฝากนะครับช่องของเราไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามเนาะอันนะครับก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับในเรื่องของการทำบ่อปลา
ครับผม
เนาะรับปลาดูแลปลาให้ลูกค้าเวลาลูกค้าอยากจะเลี้ยงปลาอย่างเงี้ยเนาะอ่ะช่องทางการติดต่อครับ
ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับผม เบอร์โทรศัพท์ 0936924442 นะครับ ผม
ID Line ครับ
ID Line ขึ้นตรงนี้นะครับผมเบอร์โทรศัพท์ขึ้นตรงนี้แล้วก็เพจ Facebook นะครับก็ Coco and Service นะครับ search เลยนะครับผมFacebook/Coco and Service นะครับผมก็ติดตามในช่องทางนั้นได้เลยนะครับผมแต่ตอนนี้กระแสของอาจารย์กำลังมา ตากล้องก็เสือกหน้าตาคล้ายๆกันทรงผมก็ดันคล้ายๆกัน เอาออกมาเล่นซะหน่อยก็นะครับก็สุดท้ายนี้ครับก็ฝากนะครับการอยากจะเลี้ยงปลาก็คิดถึงเรานะครับการสร้างบ่อปลาหรือว่าท่านที่มีบ่ออยู่แล้วอยากจะ renovate บ่อให้ดูดีขึ้นให้ ระบบมันดูดีขึ้นแล้วหรือจะอยากจะได้ปลาที่ ราคาที่จับต้องได้นะครับถ้าท่านไม่แน่ใจในการซื้อปลา ท่านลองส่งรูปมาปรึกษาเราก่อนนะครับในการดูอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้เก่งครับแต่ว่าก็มีการช่วยดูกันในหลายๆกลุ่มในหลายทางนะครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับก็ไม่มีอะไรครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามกันตอนต่อไปนะครับแต่กำลังจะบอกว่าตอนนี้เรามีโปรเจกต์ที่จะผุดขึ้นมาอีก 2-3 โปรเจกต์ในการสร้างบ่อปลานะครับ อยากให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆ แล้วเราจะเอา Content ดีๆมาฝากท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการก่อสร้างการพาดูปลาพาทัวร์ฟ้าหรือเกี่ยวกับเรื่องของปลาคาร์ฟทั้งหมดมาฝากท่านทุกๆ คนนะครับ ผมก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับอาจารย์
ับสวัสดีครับสวัสดีครับ